คำเตือน สูตรหวยที่จัดทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางคิดตามหลักคณิตศาสตร์ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นไม่การันตีว่าจะมาหรือเปล่าโปรดใช้วิจารณญาณมีสติถ้าไม่อยากเสียเงินให้ดูเฉยๆทางช่องไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกกรณีใช้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับพบกับมาดอีสาน channel นะครับ กลับมาพบกันอีกนะครับกับคลิปนี้นะครับ สิเป็น สูตรหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนชนกันสองสูตรนะครับ สองสูตรหรือสามสูตรนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องนะครับเป็นเพียงแนว นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับความเป็นไปนะครับความน่าจะเป็น ในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ บ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้นะครับบ่การันตีนะครับว่าจะมาหรือบ่มานะครับ คำนวณเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าสินำไปใส่นะครับก็โปรดมีสติก่อนนำไปใส่ทุกครั้งนะครับ ก็พบกับสูตรกันเลยครับผม ครับสูตรหลักร้อยบนนะครับสูตรแรกนะครับที่ที่นำเสนอกันนะครับ สูตรหลักร้อยบนนะครับ สูตรก็มีอยู่ว่านะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับบวกสิบครั้งที่สองนะครับแล้วก็บวกร้อยครั้งที่สี่นะครับบวกสามตำแหน่งแค่นั้นครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็เท่ากับ x นะครับบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกห้านะครับแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับไปหกตัวนะครับ ไปหกตัวนะครับ สูตร นี่นะครับสูตรหลักร้อยสูตรนี้นะครับก็เดินเดินดีนะครับ เดินดีครับ เดินดีนะครับตลอดปีเลยครับ แต่ว่าว่า หลุดงวดหนึ่งนะครับงวดที่มันออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับงวดวันที่ สิบหก กันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับ หลุดงวดเดียวครับหลังจากนั้นมาก็เดินยาวมากนะครับ อีกหางวดซ้อนนะครับ หางวดซ้อนนะครับ ก็ มาเบิ่ง งวดที่สีใส่นี่ครับ ของวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คำนวณนะครับผม ผลลัพธ์จะออกมานะครับ แบบใดนะครับ ก็ไปเบิ่งวิธีการคำนวณกันนะครับ ผลลัพธ์ก็ไอสูตรก็คือว่าร้อยร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือศูนย์ครับผม ก็คือศูนย์นะครับศูนย์คือตัวนี้ครับ แล้วก็สิบครั้งที่สองนะครับผมสิบครั้งที่สองก็คือเก้าครับ เอ้ยก็คือสองครับผมสองนี่ตัวนี้ครับ สองคือตัวนี้ครับ แล้วก็ร้อยครั้งที่สี่ครับร้อยครั้งที่สี่นะครับ ร้อยครั้งที่สี่ก็คือหาครับผมนี่นี่หานะครับอยู่ปลายมือผมนี่ครับ หานะครับหาคือตัวนี้ครับ ครับ ศูนย์นะครับศูนย์บวกสองนะครับได้สองนะครับแล้วก็บวกอีกห้านะครับเป็นเจ็ดนะครับ เป็นเจ็ดครับผม ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งนะครับ เป็นแปดนะครับผม แปดแล้วก็บวกอีกห้านะครับแปดบวกห้านะครับ เป็นสิบสามนะครับเป็นสามนะครับ สามนะครับบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับบวกอีกหนึ่งเป็นห้านะครับบวกอีกหนึ่งเป็นหกครับผม ก็ได้นะครับเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกนะครับ สีมาในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ หลักร้อยของงวดวันที่สามสิบ ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแล้วก็มาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งครับผม สูตรหนึ่งครับ สูตรหลักร้อยนะครับ หลักร้อยบนนะครับ สูตรนี้ครับผม หลักร้อยบนนะครับ สีนำเสนอกันนะครับ สูตร สูตรแรกนะครับ หมื่นนะครับบวกหน่วยล่างนะครับบวกสามนะครับผลลัพธ์ตัวใดเท่ากับ x นะครับบวกหนึ่ง บวกสามบวกสอง บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับผม สูตรสูตรแรกคือฟังนี่ครับผมฟังนี่นะครับสูตรที่สองนี่ครับคือใส่หลักสิบครั้งที่สองเอ้ยหลักสิบ ครั้งที่สี่ครับผมบวกหน่วยครั้งที่สี่นะครับ ผลลัพธ์เท่าใดเท่ากับ x นะครับบวกหนึ่ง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 แล้วก็บวกสี่นะครับ หกตัวนะครับหกตัวหมดทุกทั้งสองสูตรครับผม สูตรแรกนี่ก็เดินมานะครับ ก็ มีสะดุดนะครับสะดุดแน่นะครับ สะดุดแน่นะครับผม สะดุดแน่แล้วก็มา มาหลุดสองงวดนะครับ คือเดือนพฤศจิเดือนพฤศจิกาทั้งสองงวดเลยครับผม หลุดนะครับงวดที่มันออกเจ็ดหกหนึ่งครับผมแล้วก็สองห้าแปดครับผม แล้วก็งวดล่าสุดนะครับเกิดกลับมาเดินใหม่ครับผมกลับมาเดินใหม่นะครับ งวดนี้นะครับคำนวณออกมาได้นะครับเก้าศูนย์สามห้าหกเจ็ดนะครับผม เก้าศูนย์สามห้าหกเจ็ดนะครับถ้าจะใส่ก็ก็ได้นะครับถ้าจะเดินถ้าจะเอานำมาเล่นนะครับผม แต่ผมจะ นำมาเล่นชุดนี้ครับ ชุดนี้คือ สิบครั้งที่สี่นะครับบวกหน่วยครั้งที่สี่นะครับผลลัพธ์เท่าใดแล้วเขา x บวกหนึ่ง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 บวกสี่นะครับผม สูตรที่สองนี่ครับ ก็เดินดีมากครับหลุดแค่งวดเดียวครับ งวดวันที่ เอ่อสิบหกนะครับสิบหกกุมภาพันธ์ หกสิบสี่ตั้งแต่ต้นปีพุ่นครับตั้งแต่ต้นปีเลยครับ หลังจากนั้นมาครับผมก็เดินมาครับเดินมาเดินมานะครับเดินเขามาตลอดเลยครับ เขามาตลอดนะครับยังบ่ทันได้หลุดนะครับ ยังบ่ทันได้หลุดนะครับ งวดที่ออกเจ็ดหกหนึ่งครับ ก็เข้าเจ็ดนี่ครับ แล้วก็สองห้าแปดนะครับก็เข้าสองครับ งวดออกสองสามห้าครับผม ก็ได้ สองครับ งวดนี้นะครับคำนวณออกมาได้นะครับสิบครั้งที่สี่ บวกหน่วยครั้งที่สี่นะครับสองบวกสองนะครับ ก็ได้สี่นะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับตัวสุดท้ายบวกอีกสี่นะครับ แปดบวกสี่เป็นสองนะครับได้สองครับผมสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดสองนะครับสูตรนี้ได้ เก้าศูนย์สาม ห้าหกเจ็ดนะครับ ถ้าจะนำไปเรียนนะครับ สูตรที่สองนี่ได้เก้านะครับ เก้านะครับ ศูนย์ สามห้าหก เจ็ด ครับผม สูตรสูตรแรกนี่ก็คือไอ้สูตรสูตรนี้ก็คือ สี่ห้าหกเจ็ดแปดสองครับผมสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองครับผม แล้วมาสูตรที่เขาคำนวณก้อนหนานั่นครับ ก้อนหนานั่นก้อนหนานั่น นะครับ ได้เจ็ดแปดสามนะครับ เจ็ดแปดสามสี่ห้าหกครับผม หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนนะครับ ร้อยบนนะครับ มาเบิ้งตัวชนครับตัวชนครับ เฮ็ดจังสี่ครับจังอีดึงออกมาได้ง่ายครับหนึ่งสอง สาม สี่ สามนะครับ สี่นะครับ ห้านะครับหกนะครับ เจ็ดนะครับแปดนะครับเก้าครับผมเก้าครับผมศูนย์มีกี่ตัวครับศูนย์มีหนึ่งตัวครับ หนึ่งครับ หนึ่งไม่มีนะครับหนึ่งไม่มีนะครับ สองครับสองมีหนึ่ง สองก็มีหนึ่งนะครับ สามครับ สามมีสองนะครับสามมีสองนะครับ สี่ครับ หนึ่งสองนะครับสี่มีสองนะครับ ห้าครับ หนึ่งสองสามนะครับห้ามีสามนะครับ หกครับ หนึ่งสองสามนะครับหกกับสามนะครับ เจ็ดครับหนึ่งสองสามนะครับเจ็ดกับสามนะครับ แปดครับหนึ่งสองนะครับสูตรนี้ไม่มีนะครับ แปดได้สองครับเก้าครับ เก้ามีสูตรเดียวครับ ครับผม หลักร้อยบนนะครับ เด่นสุดก็คือห้านะครับ หกนะครับ เจ็ดนะครับ ห้า หก เจ็ดครับผม ล่องก็เป็น สามสี่แปดนะครับ สามสี่แปดนะครับ หลักร้อยบนนะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ด ก็ หวังว่านะครับถ้าสูตรยังเดินนะครับ ก็ขอให้มานะครับห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดสามสี่แปดนะครับ ก็เก็บไว้พิจารณาครับผมก็เก็บไว้พิจารณากันนะครับ เพื่อ ได้สามตัวตรงๆเลยนะครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกพี่น้องทุกคนนะครับที่เขามารับชมกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็น กำลังใจนะครับให้มาดอีสาน channel นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ